มาเมื่อละ
มาเมินแล้วอ่ะแล้วตัวไปอยู่ไหนมามาสักเตื้อ
นั่นก็เขาให้ตัวนะ เอาไปปะ ไม่อย่าบอก
จริงนี่
ไปไปไปกินเรื่องอยู่เรื่อง
จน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 
โอ้ย อะไร เวลาแล้ว กูนี่ Banyak ah.
เฮ้ยเป็นหยังอ่ะ โอ้ยเปิ้นมีเรื่องจะบอกตัว
อิหยังมีเรื่องหยัง
ถ้าเปิ้นบอกตัวแล้วตัวจะคบเปิ้นอยู่ก็
คบกา
ตัวเนี่ยเปิ้นโตกอ่ะจะยังไงดี
บ่ต้องกึดนักไปทำแท้งเลยเปิ้นฮู้จักคลินิกนี่ ไป
โอ๊ย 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 โอ๊ยทำไมปวดท้องนี้โอ๊ยเอา โอ๊ย โอ๊ย
ป้าเป็นหยังอะป้าเปิดประตูเล่เป็นหยังอะ
อย่างมา ก็ทำแท้งนะก้า โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ ที่ใดนี่ โอ้ โอ้
เฮ้ยเป็นยังอ่ะ
เป็นยังอ่ะ
เป็นยังป้า
โอ้ ไปทำแท้งมา โอ้ โอ้ฟ้า
ป้าป้า
ฟ้า
ป้า
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่น้องเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็มาดูหนังของเรา ที่เราประชาสัมพันธ์ไว้ที่เราเรียกเขามาดูในวัดนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เขามีความสุขในการดูหนังหัวเราะบ้าง แบบกระซิบนินทา บทบาทในหนังบ้าง หยอกล้อแบบคนที่เล่นหนังบ้างแบบนี้ครับก็ดีใจครับ
ม่วนเจ้าม่วน
ม่วนครับ
เรื่องในหนังเนี่ยเหมือนชีวิตของวัยรุ่นบ้านเราที่น้องเคยปะก่อน
ก็อาจจะมีห้องนะเจ้า แต่ก็แบบว่ามีคนนำมาเป็นตัวอย่างแบบว่าให้เฮาไปยะตัวเปิ้นให้มันแบบดีอะเจ้า
มาเฮอชิงสุกรหามอยาก เจ้าถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็เฮือใจถุงยางอนามัย
นอนไปครับแล้ว ว้าว
ต้องไปยุ่งนะ
ต้องยุ่งมันแต่ยุ่ง
สำหรับเรื่องที่อยากจะฝากเพื่อนในสังคมก็คือ อยากให้ลดการว่าร้ายนินทา แล้วก็เข้าใจเขาว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะอย่านินทาอย่าว่าร้ายเขา เพราะว่า จะทำให้เขาเสียสุขภาพจิตค่ะ แล้วก็ อยากให้แนะนำเขาในทางที่ดี อย่าทำแท้งเพราะว่าจะมีเรื่องสุขภาพกายตามมาค่ะ
ฉากที่เรากับไม่มีอะไรกับนางเอกเพราะว่าอยากให้
ทุกคนที่แบบ
เป็นผู้ชายที่คิดสักนิด
ให้ฉุกคิดสักนิดหนึ่งว่าถ้าทำไปปัญหาต่างๆที่ตามมาจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ว่าผู้ชายแล้วอารมณ์อ่ะแบบ
อารมณ์
เหมือนผู้หญิง
มันชั่ววูบ
ชั่ววูบแค่นั้นค่ะ
มันค้างคืนแค่นั้นนะคะมันไม่ตลอดกาลหรอกค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสแล้วก็ต้อง
คิด